สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศยามค่ายแลงอยู่ที่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์อยู่ใจกลางตัวเมืองเลยเนาะในวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งอีกหนึ่งสถานที่ที่มีประวัติความเป็นมาและมีเรื่องเล่าตำนานอันเก่าแก่เนาะตั้งแต่รุ่นของพ่อตู้แม่ตู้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 พุ่นเลยเนาะของที่เพิ่นเคยเล่ากันมาและมื้อนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งความสวยงามในสถานที่แห่งนี้นำกัน สถานที่แห่งนี้นั่นก็คือเป็นธาตุดำนั่นเองเนาะธาตุดำนี่ก็นอนอยู่ในหนึ่งสถานที่เขตอนุรักษ์ประวัติศาสตร์นครหลวงเวียงจันทน์เนาะได้ถูกกำหนดให้เป็นเขตอนุรักษ์ของนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็ตั้งแต่พูดเลยเนาะปี 2000 เนาะนี่ธาตุดำกับกวมหนึ่งในนั่นคือกันเนาะวิดีโอที่ผ่านมาก็พาทุกคนไปเบิ่งเส้นทางแถววัดอินแปงวัดองค์ตื้อวัดมีไซแล้วอันนั้นก็เป็นเขตอนุรักษ์ประวัติศาสตร์เช่นกัน จุดบริเวณที่ข่อยย่างอยู่นี่ก็จะเป็นทางด้านเส้นทางที่เฮามาตั้งแต่ถนนลานสร้างเนาะแล้วเฮาก็ขาเข้าแล้วก็ขี่มาจุดนี้น้อยเดียวประมาณ50เมตรก็เข้ามาเห็นแล้วเนาะนี่ก็เป็นเขตของบ้านเชียงยืนแถวบริเวณอ้อมรอบของพระธาตุดำนี่หรือว่าธาตุดำเจดีย์ธาตุดำนี่เนาะก็เต็มไปด้วยร้านอาหารแล้วก็เฮือนของประชาชนเขตนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้หลายๆห้างเพิ่นก็ปิดให้บริการเนาะเนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโควิด-19 นั่นเองนี่แม่นจะอ้อมเลยเนาะพระธาตุดำนี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นวงเวียนอ้อมใส่เลยระยะนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ายแลงเนาะอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วเนาะในนครหลวงเวียงจันทน์ระยะนี้อากาศก็เย็นลงหลายแล้วเพราะว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆในตัวของพระธาตุนำกันและเราจะพาทุกคนมาฟังมาฮู้จักเนาะตำนานเล็กๆน้อยๆเนาะตามที่ข้อยสามารถหาข้อมูลมาได้นั่นเองตามตำนานเนาะความเป็นมาก็คือในเมื่อก่อนพระธาตุดำเนาะเป็นหุ้มด้วยทองแต่ว่าถูกลอกออกในสมัยสงครามที่มีสยามเนาะเข้ามายึดเมืองเวียงจันทน์และจึงเอิ้นกันว่าพระธาตุดำนั่นเองเนาะก็คือความหมายของเพิ่นก็น่าจะว่าแต่ก่อนเนาะพระธาตุดำแห่งนี้ก็แม่นบ่ได้เป็นสีดำเนาะแต่ว่าห่อหุ้มด้วยทองนั่นเองและถูกลอกเนาะถูกลอกในสมัยที่มีการเฮ็ดสงครามกันพู้นแหละเนาะในสมัยนั้นนี่ก็คือจะอยู่ในขอบเขตบริเวณของเดินดินของธาตุดำแล้วเนาะก็คือเพิ่นจะนำเอาหญ้าเนาะมาปลูกใส่แล้วก็ปลูกดอกไม้อ้อมแอ้มนี่บริเวณนี้เอง ก็เป็นระยะเวลาหลายปีเลยเนาะเพิ่นก็ได้อนุรักษ์เอาไว้เนาะแต่บ่ได้มีการบูรณะเลยก็คือรักษาสภาพเดิมเอาไว้เป็นแบบใดเนาะก็คือทรงสภาพเดิมนั้นข้อยก็เห็นพระธาตุดำนี่มาก็หลายปีแล้วเนาะแต่น้อยจนใหญ่มาฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังคงสภาพเดิมเอาไว้อยู่เลยเนาะคือบริเวณตีนเนาะตีนนี่ก็เป็นเพิ่นก็เฮ็ดด้วยสีมังเนาะโอบด้วยสีมังแต่ว่ามันก็ลอกไปหลายๆปีแล้วก็เห็นเป็นก้อนดินจีก็ยังดินดีๆอยู่ได้เนาะดินจีก็ได้ดินของพระธาตุนี่ตีนของพระธาตุและก็ยังมีเกี่ยวกับตำนานพระธาตุดำเนาะก็คือเป็นแบบนิทานเล่าในท้องถิ่นเนาะเพิ่นก็บางก็ว่าพระธาตุดำเนี่ยถูกสร้างขึ้นเนาะในศตวรรษที่16และมีความเชื่อถือกันว่าเป็นสถานที่ประดิษฐานของงูพญานาคเนาะก็คือพญานาค7หัวเนาะเพิ่นว่าจังซี่อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าทางประวัติแล้วก็นิทานนั่นเองจะแบบนึงเนาะแต่ว่าความเป็นมาเรื่องราวต่างๆที่อันแท้จริงก็ยังบ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นแบบใดของพระธาตุดำนี่แล้วก็ยังมีต่ออีกเนาะในที่เมืองนากายเนาะได้สิงสถิตอยู่เพื่อต่อสู้ปกปักรักษาเวียงจันทน์เนาะประชาชนและอาณาจักรทั้งหมดจากการรุกรานของสยามในปี1827เนาะสมัยนั้นบริเวณเดินนี่ก็รกพอสมควรมีหญ้าสูงขึ้นแต่เพิ่นก็ยังมีการบูรณะก็ตัดอยู่อ้อมแอ้มนี่ความเป็นมานี่จะค่อนข้างที่จะยาวเหยียดเลยเนาะตามที่ได้ไปเห็นมาแล้วก็มีหลายๆเอกสารฉบับที่บ่ค่อยจะตรงกันเนาะบางฉบับก็อีกแบบนึงประวัติเนาะบางฉบับก็เป็นอีกแบบนึงแต่ถึงอย่างใดเนาะมันก็เป็นความเก่าเรื่องเราก็มีเพียงแต่เป็นประวัติให้เราได้ศึกษาให้เราได้ค้นคว้าก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกอย่างหนึ่งเนาะนี่จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของหลายๆคนเนาะทั้งเป็นชาวต่างชาติเนาะเพิ่นมาเที่ยวมาเวียงจันทน์นี่แล้วเพิ่นก็มักจะมาเบิ่งเนาะอันที่เป็นประวัติแล้วก็เป็นสิ่งก่อสร้างอันเก่าแก่จังซี้เพิ่นก็จะมักมาก็เราจะเห็นอยู่เป็นประจำเนาะ พระธาตุดำนี่แม่นเพิ่นจะบ่ได้มีการบูรณะคืนเนาะแล้วก็บ่ได้มีการทาสีคืออยู่ที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่ก็คือสภาพใดก็คงสภาพแบบนั้นเลยแต่ว่าทางด้านหน้านี่เราก็จะเห็นเป็นเจดีย์น้อย2เจดีย์เนาะทางเข้ามานี่เพิ่นปะเลยเนาะปะให้มาปะให้หักพังเพไปตามอายุเลยจะบ่ได้บูรณะคืนจังซี้อันนี้ก็คือจุดแต่ก็คืออีกหลายฟ้าหลายปีอยู่เนาะแต่ว่าเราก็ยังเห็นสภาพแบบนี้อยู่คือเก่าจะผ่านไปกี่ปีจักกี่ปีก็ยังเป็นสภาพแบบนี้ลักษณะเฮาเบิ่งจากลักษณะของพระธาตุแล้วจะเป็นเหลี่ยมทางด้านลุ่มเนาะชั้นลุ่มนี่จะเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแต่ว่าถัดขึ้นมาอีกชั้น2ชั้น3เนาะชั้น4ชั้น5จะเป็นหกเหลี่ยมขึ้นไปแล้วก็จะมีพักอีกเนาะแล้วก็เป็นหกเหลี่ยมแล้วก็สวดออกมาอีกทางนั้นเทิงก็สวยเข้าอีกเนาะสวยเข้าทางนั้นก็เป็นจอมขึ้นไปขึ้นไปฮอดเทิงพู้นตามที่ได้เห็นรูปที่เพิ่นถ่ายเอาไว้ในแต่กี้เนาะแต่กี้แล้วก็คืออันนี้ข้อยก็เล่าตามรูปเนาะตามรูปที่ได้เห็นของพระธาตุดำนี่ก็จะแม่นเป็นทางด้านเทิงจะมีเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นยอดทองเนาะเป็นยอดทองที่ห้อยอยู่ทางด้านเทิงนั่นเนาะห้อยทางด้านเทิงนั่นเลยทางด้านลุ่มนี่เพิ่นก็ได้เอาหญ้าเอาหยังออกถึงเนาะแต่ว่าขึ้นไปหน่อยนึงแม่นเพิ่นน่าจะบ่ถึงเนาะก็เลยปะเอาไว้เลยเทิงขึ้นไปอีกเราก็จะเห็นเป็นอันต้นกกโพน้อยเนาะแต่ว่าเราสังเกตเบิ่งแล้วเพิ่นก็ตัดอยู่ได้เนาะบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ตัดเด้กกโพน้อยน่ะเนาะคือกกโพนั่นเพิ่นก็ตัดอยู่เนาะมันก็แตกกิ่งตัวออกตัวใหม่ออกมานี่ก็จะเป็นแผ่นป้ายเนาะที่มันบอกว่าจุดใดที่เป็นเขตอนุรักษ์ประวัติศาสตร์นะในนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นก็จะมีเป็นป้ายแบบนี้เอาไว้เลยคืออยู่กับเส้นทางที่พาทุกคนไปเบิ่งในคลิปวิดีโอผ่านมานะคือก็จะมีทั้งวัดอินแปงวัด องค์ตื้อเนาะวัดมีไซจังซี่แถวนั้นนี่ก็คือจะเป็นมีขอบเขตของเพิ่นอนุรักษ์เอาไว้เนาะบวกกับจะพัฒนาให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแถวของเนาะนับแต่แถวของเส้นทางแถวของแถวสวนเจ้ามาฮอดสิ้นสุดฮอดพี่เนาะด้านลุ่มพู้นวัดบึงขยองพู้นเนาะจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคตเนาะเพิ่นจะแปลงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าในระยะนี้แถวๆนั้นก็ยังมีเป็นห้องการรัฐบาลบ่จังซี่เพิ่นก็บางห้องการเพิ่นก็ย้ายออกไปแล้วก็ไปอยู่แถวบ้านโนนสะอาดเนาะเส้นทางเลขที่10พู้นเนาะเป็นสถานที่ใหม่นี่ทางด้านข้างของธาตุดำเราก็จะเห็นมีเฮือนหนึ่งหลังหนึ่งเนาะที่เป็นเก่าแก่ที่เป็นลักษณะเฮือนเก่าเพิ่นไต้ดอกไฟแล้วอันนี้ดอกไฟเพิ่นไต้ขึ้นเยิงใส่ตัวของพระธาตุเนาะนี่เฮือนหลังนี้เป็นสไตล์เฮือนทรงฝรั่งเฮือนในแต่ก่อนเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้บ่มีคนอยู่บ่มีอันนั้นแล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารแถววงเวียนนี้ถ้าหากว่าบ่มีการระบาดของแพร่การระบาดแพร่เชื้อโควิด-19 เนาะแถวนี้จะเป็นบ่อนท่องเที่ยวของชาวต่างชาติที่เพิ่นมาหลิ้นมาเที่ยวกันจะเต็มเส้นทางออกไปนี่ก็จะเป็นแคมป์ออกไปซื้อนี่ก็เป็นแคมป์ของนี่จุดที่ค่อยยืนอยู่นี่ก็ถัดออกมาหน่อยหนึ่งเราจะเห็นว่าเป็นทางจะเป็นวงเวียนแบบนี้เลยเป็นแบบนี้สำหรับวิดีโอนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งอีกหนึ่งสถานที่ที่มีประวัติอันเก่าแก่มีตำนานนั่นก็คือพระธาตุดำนั่นเองแต่ว่าเรื่องราวอันที่ประวัติอันลึกซึ้งเนาะก็มันจะยาวหาว่าเราแล้วมันก็จะโดนไปเลยเนาะมันจะหลายอีหลีเนาะและบางฉบับก็บ่ตรงกันอีกเนาะบางฉบับก็ได้เอกสารบางฉบับ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຫາກວ່າມີຂໍ້ມູນຕົວໃດທີ່ນຳສະເໜີໄປຜິດພາດ ຫຼືວ່າມີຄຳເວົ້າຕົວໃດທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງ ທຸກຄົນສາມາດແນະນຳເຂົ້າມາຕື່ມ ຫຼືສາມາດແບ່ງປັນ ຫຼືວ່າແຊຄວາມຮູ້ກັນມາຕື່ມໄດ້ໃນກ້ອງຄລິບວິດີໂອນີ້. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈນຳທຸກທ່ານເນາະທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລະກໍຕິดตาม ຂໍຂອບໃຈຄຳຕິຊົມເນາະ ເພື່ອຈະນຳໄປປັບປຸງແລະແກ້ໄຂ. ບາງຄັ້ງເນາະ ການນຳສະເໜີຂອງຂ້ອຍອາດຈະຜິດພາດໄປ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະ ບາງຂໍ້ມູນກໍບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງຈັ່ງຊີ້ ກໍພະຍາຍາມເນາະ ກໍພະຍາຍາມທີ່ຈະຫາຂໍ້ມູນແລ້ວກໍຫາສະຖານທີ່ທີ່ຈະມານຳສະເໜີໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຮັບຊົມນຳກັນແບບນີ້ເປັນປະຈຳຢູ່ແລ້ວເນາະ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ສະบายดี.